มาแล้วครับท่านผู้ชมครับมาพบกับพี่หมอ Doctor Car ในช่วงที่เอาประสบการณ์ของช่างซ่อมรถ สามสิบกว่าปีครับมาช่วยเหลือสังคมในเรื่องของรถยนต์ที่เกริ่นเอาไว้ก็คือเรื่องหนูกัดสายไฟเป็นปัญหาโลกแตกจริงครับไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือว่าในจุดต่างๆที่เป็นมุมอับหรือมุมสกปรกเจอกันบ่อยๆบางทีหนูไปกัดสายไฟบ้านทำให้ไฟช็อตไฟไหม้ก็มีรถยนต์ก็เหมือนกันครับรถยนต์นั้นเวลาที่วิ่งวิ่งไปนั้นไฟลุกไฟไหม้อย่าไปโทษแก๊สอย่างเดียวนะครับที่ข่าวไฟลุกไฟไหม้กันประจำนั้นก็โทษจะติดแก๊สติดแก๊สที่ไหนได้บางคันนั้นไม่ได้ติดแก๊สพี่หมอเองนั้นถ้ามองข่าวเรื่องรถไฟลุกไฟไหม้นั้นพี่หมอจะมองถึงเรื่องแรกเลยครับ ก็คือเรื่องของหนูกัดสายไฟ นะครับหนูกัดสายไฟเพราะว่าดูรถบางยี่ห้อแล้วเป็นรถหรูคงไม่ได้ติดแก๊สแน่ในเรื่องของไฟลุกไฟไหม้นั้นเกิดจากรถจอดไว้นานนี่นะครับ รถจอดไว้นานๆเป็นอาทิตย์เป็นเดือนบางทีหลายๆเดือนก็เลยทำให้หนูนั้น เข้ามาอยู่ในฝากระโปรงนี้ในฝากระโปรงนี้เปรียบเสมือนคฤหาสน์ของหนูเลยนะครับเขาจะอยู่ในห้องเครื่องห้องเครื่องนั้นก็จะประกอบไปด้วยเอี้ยมนะครับก็จะมีเอี้ยมกันหิมะที่อยู่ใต้ท้องรถนั่นแหละครับหรือว่าบางยี่ห้อบางค่ายนั้นเป็นเหล็กนะฮะก็จะมีแผ่นปิดอยู่หนูเวลาที่เขาอยู่เขาก็จะอยู่ในจุดต่ำสุดนะฮะแล้วถ้าเขาไม่มีอะไรกินในที่จอดรถ เขาก็จะมาแทะพวกสายไฟต่างๆ สายไฟทำมาจากแป้งข้าวเหนียวนะครับ นี่แหละครับหนูเขาถึงลับฟันกันประจำนะฮะนี่นะฮะพวกปลอกหุ้มพวกสายไฟพวกนี้นะครับนี่นะฮะมีส่วนประกอบของพวกแป้งข้าวเหนียวนะครับคันนี้ครับก็จอดทิ้งไว้ประมาณสองเดือนเศษๆครับไม่ได้ใช้รถเลย นะฮะเจ้าของรถไปต่างประเทศ กลับออกมาอีกทีจะมาขับรถนะฮะสตาร์ทโชคดีครับที่สตาร์ทแล้วเงียบสตาร์ทแล้วไม่มีเสียงโชคดีที่แบตหมดนะฮะอันนี้ยกมา ที่ศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันก็มาเจอนี่ครับสภาพดูดิฮะ ตัวมูลหนูนะฮะ นะครับ เต็มไปหมดเลยฮะตรงนี้นะครับมูลหนูหรือขี้หนูนั่นแหละครับนะฮะเราพูดกันภาษาชาวบ้านดีกว่าแล้วก็อยู่ในช่องนี้เต็มไปหมดนะฮะนี่นะครับต้องแกะตัวแผงปัดน้ำฝนออกและก็ ซ่อมสายไฟก่อนก่อนที่จะติดเครื่องนะฮะอันนี้คือข้อควรระวังเลยครับถ้ารถท่านจอดไว้นานๆนะครับถ้ารถท่านจอดไว้นานๆจอดไว้เป็นเดือนๆ ท่าน อย่าติดเครื่องเป็นอันขาดนะฮะให้เปิดฝากระโปรงขึ้นมาแล้วก็มาดูก่อนครับว่ามีขี้หนูไหมตามจุดต่างๆพวกนี้ถ้าเกิดว่ามีขี้หนูเยอะมากๆก็ ห้ามติดเครื่องเลยถ้าติดเครื่องแล้วมีโอกาสไฟลุกไฟไหม้ได้นะครับหรือว่าในระบบกล่องเครื่องยนต์ระบบ control แอร์ระบบที่ควบคุมระบบไฟนะครับพวกนี้ก็จะช็อตครับนะฮะจะช็อตถ้าเกิดว่าสายไฟไปลงกาวโดน body ตัวถังโดนโลหะนะครับก็จะลงกาวหรือว่าอาจจะช็อตจนไฟลุกไฟไหม้ได้ นี่แหละครับคือสิ่งที่ท่านต้องระวังนะครับในเรื่องของหนูกัดสายไฟพบกันได้ใหม่พี่หมอจะซ่อมรถให้เห็นในอาทิตย์หน้ามีอะไรบ้างอย่าพลาดคอยติดตามชมครับ